อยากได้ตอมอเปลี่ยนพันหน้า
แต่วันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ของแต่เป็นคน เดี๋ยวไปเชิญเขามาเลยดีกว่า
โยนเข้ามา
อีนะเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เชิญอีก
ใครอะ โย วีมาแล้ววีมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิดตำนานกันอีกครั้งนะคะ กับร้านเคฟกระเทย หลังจากร้านนี้ได้ปิดไปอย่างเป็นทางการแล้วก็กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งนะคะ ที่อยุธยานะคะ อร่อยไหมพูดตรงๆอย่าให้เห็นว่าทิ้งนะเพราะครั้งที่แล้วเขาเจ๊งเพราะมันไม่อร่อย อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าตามมาเลยค่ะ ดารา
พี่วีสวัสดีค่ะ
น้องอ่ะเปิดร้านใหม่ก็อยากจะแสดงความยินดี
กระจกอยู่ไหนเอามาเลยไม่ต้องมาแอบ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ตอนนี้เรากำลังให้ผู้ชมคอมเมนต์กันมาว่าร้านนี้จะเปิดได้กี่เดือน
ไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าคือบอกร้านนี้หนูขายด้วยความที่หนูสวยละหนึ่งสองเลยคือหนูขายด้วยความอร่อยแต่ตอนนี้จะไม่แล้วเดี๋ยวโทษคุยกันนะแป๊บนึง
อ่ะ
ว่าแม่ต่อดิ
อุ้ยรอบนี้ไม่ไหม้นะ
รอบนี้
โอ้ยโอ้ขอดูไส้เดี๋ยวอวดคุณผู้ชมหน่อย
หลายๆคนจะเห็นเปลี่ยน setup เราเปลี่ยนแบบนี้เลยเพราะว่าของที่ไม่ดีหมดวันนี้ตามหาตลาดไม่เจอก็เลยต้องใส่อย่างนี้จำเป็นก่อนเราไม่อยากให้ของขาดเข้าใจปะ
เราซื้อของดีมาก็แล้วแต่ว่าดวงจะได้กินของดีมา
ดวงยังไงอย่างนี้850 ล้านบาทค่ะ แม่เล่าสิทำไมวันนี้ถึงมาร้านหนูหนูดีใจ
ก็เอาของมาให้ไง
อะไรอีกล่ะอยู่ในนี้ป้า ไหน
ทุกครั้งที่น้องเปิดร้านพี่ต้องมีของมาให้อยู่แล้ว
ตื่นเต้นเมอร์ซี่
รู้ได้ไงเอาไป นี่ไง
โอ๊ย
ไม่ถ้าไม่อยากได้ไม่เป็นไรเพราะเรามีอีกเอามาแบนกล่อง
โอ๊ยเมอร์ซี่ดอกถามจริงดอกรีวิวแต่เมอร์ซี่เป็นตัวแทนจำหน่ายเขาหรอหรืออะไรยีมิก
ก็พี่อยากให้นารามีผิวที่ดีเพราะว่าวันก่อนป้าเหมือนจะเป็นสิวพอพี่ทาปุ๊บอุ๊ยสิวหายแล้วน้องอะอยู่หน้าเตาหน้าอะไรอย่างเงี้ย่ก็กลัวไง
ใช ให้หนูอีกแล้ว
ให้อีกอยากให้น้องสาวใช้เผื่อใครมาซื้อเคปเราก็บอกต่อว่าเมอร์ซี่ซื้อได้ที่
วัสันและร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศมีไหมร้านขายยาไม่มีนะ โอเคแต่จะบอกว่าวันนี้ฉันน่าจะใช้และสวยรอบที่แล้วให้เมอร์ซี่6เดือนปิดรอบนี้6เดือนปิดเหมือนกันค่ะจบ แต่ว่าแบบหน้าแม่ดีขึ้นนะจริง
ก็นี่ไงเมอร์ซี่หน้าขาวใสแล้วก็มีความว่าลดรอยสิวด้วยเพราะปกติฉันไม่ได้ใช้แค่ไฮแบรนด์แล้วฉันก็ใช้เมอร์ซี่ด้วย
จริงๆแล้วตัวนี้ฉันก็ชอบมากเอาตรงแต่ต่อให้หน้าสดของหนูทุกคนเห็นได้ว่าหนูไม่มีสิวก็ที่สำคัญเนี่ยหน้าเนี่ยและชุ่มฉ่ำเวลาใช้ตัวนี้เพราะเป็นสูตรของคุณหมอหนูไว้ใจได้เลยจริงๆราคาเนี่ยแม่ก็รู้อยู่ราคาเท่าไหร่วะ
แล้ว 390ไงนาราแต่เคปนาราเท่าไหร่
40 60เหมือนเดิมแต่ราคาไม่เท่าไหร่หรอกดูคนก่อนหลายคนบอกคนเยอะไม่ใช่นะญาติยีลูกผี
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเคปนาราจะน่ากินขนาดไหนได้ข่าวมีเมนูใหม่ด้วย
มีเมนูใหม่
ติดตามชมได้ใน EP หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ กลับ
อะไรเหรอไหว้แล้ว ฉันไหว้แล้วอยู่ก่อนได้ไหม
ซูมก่อนไม่
อ่ะ
ดู
ให้สีนวลจันทร์เหมือนเดิม
ไม่แล้วตรงกลางคืออะไร
ตรงกลางเป็นรูที่จะแบบไว้ใส่ของให้โปกแต่ว่าตรงกลางมันไม่ที่ แป้งมันไม่ถึงไงเดี๋ยวปิดอ่ะปิดแล้วอ่ะ
ไม่แล้วมันจะสุกเท่าอันอื่นไหม
สุกแน่นอนความร้อนมันระอุตึ้งเห็นไหมแห้งแล้วAmazing อยากได้พอเพียงพันมาก
แต่วันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ของแต่เป็นคน เดี๋ยวไปเจอเขามาเลยดีกว่า
ใครอ่ะ โยนให้ตู้มา
อีร้านเร็ว
เร็วเร็วเร็วใครอ่ะ
เออ
โย วีมาเลยวีมาแล้ว
พี่นัทมา
มาทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคสไม่
พร้อมยังพร้อมยัง อะไรอย่างงี้
เข็มไหมอีกแล้ว
ก็ว่าแกชวนคุยกับอีดอก ชวนคุยกันล่ะ โอ๊ยไม่นะสรุปไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์จริงๆหรออีดอก
ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าผู้ชายที่นารา <laughs> อยากให้มาคือใครถ้าสมมติว่าคลิปนี้ถึง 50,000 ไลค์ฉันจะไปถามผู้ชายคนนั้นถึงบ้าน
พอเหอะมันจบหนูก็เหมือนแค่กระเทยรักเดียวโง่ๆคือกู อย่าให้เขารู้ว่ามันเจ็บมากเอาวันนี้เอาไส้อะไรบ้างซื้อบ้าง
อ่ะไส้มาใหม่ชื่ออะไร
เป็นโตเกียวหลายคนจะเจอแบบว่าเอ้ยโตเกียวที่มันเป็นม้วนๆวันนี้เราจะเอาโตเกียวในหน้าเคปละกันอ่ะหนึ่งเมนูแล้วก็คือเป็นอีกเมนูชื่อว่าเมนูยังคิดไม่ออกตอนเนี้ย <laughs> กันนะแต่จะเป็นเมนูที่ใส่สาหร่ายกุ้งไข่ปูอัดแล้วก็คือจะเป็นไข่กุ้งที่แบบว่าฉ่ำมงยาเลย
แล้วเดี๋ยวจะมีเมนูยำไหมยำบนเคฟอะไรเงี้ย
อยากจะทำในอนาคตแต่ถ้ากินไม่ได้ก็คือจะต้องโดนด่านะแต่ว่าหนูจะพยายามทำให้ได้จะสรรหาเมนูใหม่ๆมาตลอดเข้าใจปะอ่ะโอเควันนี้ไม่อยากจะกินเป็นเมนูอะไร
เอาเป็นซูชิค่ะ
ก็เม
ซูชิไม่มีค่ะเยแค เอาดีๆเอาที่หนูขาย
เอาอะไรก็ได้เอามา
เอาเมนูใหม่
ไม่เราถามหน่อยสิเมนูองกระจูที่ว่าเป็น
ว่า
signature เนี่ยมึงคิดว่าเด็กมอกรุงเทพเสียใจไหมที่ไม่ได้กินแล้ว
จริงๆน่าจะดีใจด้วยซ้ำไปเพราะว่าเสียงดังที่นั่นไม่มีอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่หลายคนถ้าสมมติว่ามีโอกาสก็จะไปเปิดที่มองเทพเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการขยายแฟรนไชส์ เพราะรอบอุ้ยร้อน รอบที่แล้วว่าร้อนจริงจัง ร้อนจริงอ่ะร้อนอะไรอย่างแก
ร้อนมาก
ร้อนรอบที่แล้วเราเปิดแฟรนไชส์นะเราให้ทุกอย่างในราคาที่ถูกมากคนก็ยังไม่เอาแต่ว่าถ้าสมมติมีคนอยากสนใจอยากจะขายก็มาซื้อจากเราได้เลยเราขายแล้วก็พร้อมที่จะให้แล้วก็คือขายทุกอย่างให้ครบเลย
เพราะว่าสูตรแป้งเป็นสูตรของเราเอง
สูตรของหนูเองหนูไม่เคยคิดมาได้จากใครแม่
แต่เราเคยเปิดเผยไปแล้วในช่องนิสานะคะก็ถ้าใครอยากจะก๊อปก็คือไปก๊อปเลย
ไม่แต่วันนี้เรามีดัดแปลงนิดนึงเราดัดแปลง จากนั้นไปนิดนึงเราก็คือจะมีดัดแปลงว่าช่วงนั้นอาจจะไม่อร่อยเวอร์แต่นี่มีการดัดแปลงวันนี้เดิงอ้าวฉันจะโกหกทำไมล่ะเจ้า
แต่ถ้าสมมติว่าคนเขามาจากจังหวัดไกลๆอ่ะมึงไม่เปิดทำไง
รอบนี้สัญญาว่าจะเปิดทุกวันแต่
มีเบอร์ไหม
เข้าไปที่เพจนาราเคปก็เธอจะเจอเลยร้านเนี่ยบางทีหนูก็จะไม่อยู่แต่ร้านเนี่ยก็จะไม่ปิดจะมีลูกน้องเนี่ยคอยขายให้บางทีจะไม่ได้เจอกัน
อ๋อรอบนี้เราจะมีการเทรนลูกน้อง
จะมีอัปเดตใน Facebook
แอปเดน
อัปเดตโอเคแม่องค์ประจุเราจะใส่นี้เหมือนเดิมค่ะเป็นน้ำพิซซ่าน้ำพิซซ่าเนี่ยหนูจะใส่แบบว่า
โอกาโจ
พิซซ่านะพิซซ่า
หอมๆเพื่อความอะไร
เพื่อความน่ากินหนึ่งแมท
เพื่อความปัง
ทาแป้งพิซซ่าเปิ๊บแล้ว
ปึ๊บ
ไข่ฟองใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นไข่เบอร์หนึ่งนะคะไข่เบอร์หนึ่งเนี่ยก็คือจะทำให้รู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นเบอร์หนึ่งนะเข้าใจปะและเมนูนี้ก็คือที่หนึ่งของจักรวาลเลยไข่มันจะแบบฟูน่ากินมันนุ่มหนับมันซุยมันปังเราจะใส่เป็นแฮมไก่อิสลามทานได้1แมตช์
หนุบหนับอะ
แล้วก็มีชีสด้วยค่ะเพื่อความปังแม่
โอ้ นาราซีเยอะมาก
แล้วก็เป็นแม็กกี้น่ากินปะ
น่ากินมาก
เดี๋ยวรอชีสแห้งแป๊บหนึ่งซอสแล้วเอาขึ้นแล้วแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้ชื่อเมนูว่าจุกกระดูกอีหีนะเหมือนจะกระจีหีแบบมีอะไรหลายอย่าง
เปิดเลยโอ
นี่กลาง้ นี่อ่ะโอเค พี่แงง
นาราอันนี้คืออิ่มมากเลยนะเนี่ย
อิ่มเลยเหมือนข้าวกล่องอาหารตามสั่งและสีแป้งสวยไม่ต้องกลัวเห็นปะ
ดีนะ
ไม่อีกด้านนึงมันไหม้หรือเปล่าไม่รู้ยังไม่กล้าแงะ
<laughs>
แล้วดำๆนี่คือ
อุ้ยเยอะมาก
มันไม่ใช่อาหารคนนะน่ะอันนั้นน่ะ
มันแตกแล้วแม่
สอนเลยสอนเลย
ซ้อนเลยซ้อนเลยปิดตรงไม้ด้วยโอเค
เห็นไหม
ใหญ่มากเหมือนครัวที่โดนเย็ดวันนั้นเลยอะ โอเคใหญ่ปะ
อุ้ยนี่กรอบมากเลย
กรอบมาก
แล้วเนี้ยคือจริงๆต้องมีช้อนตักให้ไหมอ่ะ
บางคนมาอยุธยามีนะที่แบบว่า3คนมาสั่งกินแค่แผ่นเดียว80 บาทหารกันได้เข้าใจปะ
มึงมันเยอะกินไม่ได้
ไม่คือเดี๋ยวก่อนนะอีนาราเพิ่งทำแค่2เมนูปรากฏว่าของหมด
เราตุนตลอดเราถึงขายไงแม่เราไม่ได้เอาขายแล้วจนรวยเราขายเพื่อที่เราแบบว่าเราคิดถึงลูกค้าเรายังไม่อยากดับ
เห็นไหมล่ะ
เราอยากเป็นนาราเคปกระเทยอันนี้เป็น60 บาทแบบว่าอมกระจูแบบง่ายๆที่แบบไม่มีไข่ไม่มีอะไรแต่เพิ่ม20 บาทก็ได้คุ้มแล้วอ่ะอย่างนี้เยอะปะ
โย
เยอะ
ก็ถือว่าเยอะแย่แค่ ฉันน่าถือไว้นั่งคนข้างคนข้างที่ฉันนั่งข้าง
ไม่ได้ อุ้ยเยแค่โอ๊ยโอ๊ย
ยากอ่ะมันใหญ่อ่ะ
หันข้างกล้องดูดินี่คุณผู้ชม
เอาไงอ่ะ
อ่ะพี่ถาม
อ่ะอันนี้ลูกค้าคนอื่นสั่งเราก็ให้เยอะเท่ากัน
ไปให้สวัสดีค่ะอะไรอวดลูกค้าหน่อยนี่ของลูกค้าน้องปองค่ะ
อ้าวเอาผู้หญิงกินเหรอ
แต่ของหนูเยอะไหมดูดิอวดหน่อยอวดหน่อย
ผู้หญิงกินเหรอคะ
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเพราะว่าพี่จะสัมภาษณ์ลูกค้าคนอื่นก็ไม่มีคิดว่าอยู่ได้กี่เดือน
ไม่พูด
เพื่อยูทูบเบอร์คนอื่นเขาอยากมาถ่ายอ้าวปิดอีกแล้วอย่างเงี้ย
ไม่แต่จริงๆมาได้เลยถามว่าเครียดไหมแม่มันเครียดนะเพราะว่ารู้ป่ะเราก็กลัวขายไม่ได้เหมือนกันไปนั่งรอของแม่
อันนี้ของใคร ฉันไม่เอาฝอยทองนี่
เอานิเทลล่าอะไรอ่ะ
แถมเหรอดูใช่เฉย
อย่างนี้มีฝอยทองด้วยอ่ะ
แถมก็ได้โอเคอันนี้นมข้นหรือมายองเนส
นมโค <laughs> มายองเนส
แล้วใส่มายองเนสลงไปบนนูเทลล่าเหรอ
กินไปเถอะเมนูใหม่ตับทองคือเมนูใหม่ที่เป็นฝอยทองแล้ว อะไรอ่ะอย่าทวนคุยดิพี่นันนิสามณีใส่อะไรบ้างจ๊ะ หมูหยองหมดจ้ะพี่
ไส้กรอกก็ได้ครับแฮม
ไส้กรอกไม่มีมีแต่ฮัทดอก
ทูน่าก็ได้ครับ
แฮมทูน่าทูน่าหมดจ้ะ เมนูองค์กระจุเอาปะเอาไหมอ่ะถอกควยมาเลยมา
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยเป็นนิวเทลล่าแบบแกล้งๆมายองเนสอ่ะอร่อยไหม
ใจมายองเนส อร่อย
อร่อย
ตรงนี้กินไม่ได้ทิ้งได้ไหมอ่ะ มันเหนียวอ่ะ ฮะ
แบบหวังฝรั่ง
อ๋อ ที่นี่ดีนะเลือกแป้งให้ด้วย
ฉันจะบอกว่าใครที่อยู่อ่ะมากินเคฟเถอะนะ วาย วันนี้ฉันจะแป้งทีแล้วมันเป็นผื่นมันหมายความว่าอะไรวะแม่ เนี่ยมันเป็นสิวขึ้นตรงนี้หมายความว่าอะไรอยากรู้
จริงๆหนูต้องใช้นี้นะเมอร์ซี่ควบคู่กัน
อ๋อเมอร์ซี่ควบคู่เพราะว่ามันเป็นสูตรของคุณหมอแล้วก็มั่นใจ พูดเรื่องแป้งแป้งหอม
หอมมาก โดยเฉพาะของป้าเสื่อย
แป้งเราใช้ดีมากเราใช้ส่วนผสมของดีแล้วก็โจมาโรนใส่เข้าไป
เอแค
ตั้งที่ไหนอ่ะ
ฝากร้านหน่อยไม่มีคนรับหมดแล้วหรือว่าคอนเซปต์ร้านนารามัน feel เดียวกับวันเกิด
ไม่มีคนมาไม่แต่หลังจากนี้ที่เราลงคลิปไปก็จะมีคนมา
ใครถ่าย ได้มาสิ
ฝากร้านหน่อยอยู่แถวไหน
ฝากร้านแป๊บนึงเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนดูให้ด้วย
เอาฝากร้านหน่อย
ฝากเซ็งร้านด้วยนะคะ
ไม่ใช่
เพิ่งเปิด
หามาได้เลยว่าซอยบัวหวานพิมพ์ว่ากิจเสรีอยุธยานะคะจะเจอเลยเพราะว่าร้านหนูเนี่ยอยู่หน้าซอยบัวหวานเลยมาตามแมปเลยค่ะมันจะขึ้นแล้วจะเห็นป้ายร้านหนูเลยนาราสาวอวบแล้วก็จะเห็นเลยค่ะว่าเป็นร้านเคฟอะไรอยู่ตรงนี้เลยง่ายมากจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเป็นเวลาที่เด็กเรียนนะคะเปิดบ่าย3ถึง5ทุ่มแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะตั้งแต่6
อ่า อ่า
โมงเย็น
อ๋อ
ถึง5 ทุ่มเหมือนกันก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแม่ร้านเนี่ยไม่มีวันหยุดแต่มาก็จะเจอไม่เจอหนูจะเจอแค่ลูกน้องห้องนี้เราต้องไปงานข้างนอกด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อ่ะ เออ
ยีโปรดิวเซอร์รายการแฉชื่ออะไรนะขอให้แม่เห็นหรืออยากไป ใจป้าเอาใจ
อยากไปรายการแฉ
ไม่ความแต่ฝันเลยถ้าสมมติไปก็คือต้องไปแก้บนอีกยิ่งใหญ่เพราะบนไว้หลายที่อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่มิกขอบคุณพี่แคร์ที่มาเพราะว่าเฉลิมศรีคงจะช่วยได้นะอ่ะแม่ขอบคุณแม่แล้วขอบคุณเมอร์ซี่ด้วยที่มันเป็นสปอนเซอร์ให้
ได้ค่ะ ก็ยินดีกับธุรกิจใหม่ของน้องและพี่มิกน้องที่กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ดีใจ
ก็อวยพรให้ขายดีๆจะได้เข้าไปขายในเมืองในกรุงเทพ
คนต้องถามเลยว่าทำไมพี่นาราถึงไม่ขายที่กรุงเทพเพราะอะไรรู้ไหมเราสู้ค่าที่ไม่ไหว
ไม่เราซุปประเฉดไม่ได้เราพูดไปเลย
ใช่เราสู้ป้าเสือเราสู้หน้าห้วยขวางอย่างนี้ไม่ได้เลยเข้าใจปะเราสู้ไม่ได้และอีกอันหนึ่งค่ะที่เราไม่ใส่ถุงมือหรือว่าไม่ใส่แมสอะไรอย่างนี้เลยเราถ่ายรายการเราขอเช็คความสวยไว้ก่อนฝากร้านเค้กมาเธอด้วยไว้แล้วน่ารักน่ารักมากินกันนะคะใครอยู่อยุธยาก็ลองมากินกัน
ขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
เย้ สุดท้ายเขาก็มาแล้ว เดี๋ยวให้ลงจากรถตู้มาเลย
อุ้ยเราเอาดีๆ
พี่นาถอยมาเลยพี่นาถอยมาเลย
นะ ถอย
ถอยมาเลยถอยมาเลย
เอาดีๆเราต้องมีแล้ว
ถอยมาเลยถอยมาเลย
สวัสดีครับ
ออกไปเดี๋ยวออกไปเดี๋ยว มาแล้วมาแล้ว
ถ้าฉันไม่แต่งหน้าบอกว่าฉันนี่นะฉันเป็นสิวอย่าเพิ่งแต่งหน้า
พี่นัทบอกให้เขาลงมาเลย บอกให้เขาลงมาเลย
ไม่ ว่าแม่จะ
ไปดู
มาเลยค่ะ
เฮ้ยแล้วฉันไม่ได้แต่งหน้าไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอแกล้งอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรดาราไปเลย
อันนี้ดี
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงให้นาราเดินไปใกล้ก่อน
เขินอะไรอ่ะ
ให้นาราเดินไปใกล้ก่อนค่ะ
อย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยี่แม่เขินแล้วจะไม่ได้แต่งหน้า
อย่าเพิ่งถือช่อดอกไม้ลงมานะ
ตอแหลทั้งหมดแม่ตอแหล อุ้ย ยายแก
ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ตอนเขินอะ
subscribe ด้วยนะคะยังไงวันนี้พวกเราต้องไปแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อยเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์แล้วเราเอาพี่ซอนย่ามาบอกพี่ซอนย่าเป็นกระเทยได้ไง เราทำไมไม่ใช้รูปตัวเอง
ไม่ใช่พี่ซอนยาอันนี้น่ารักเค้กว่าเธอดูจากร่องนมอ่ะร่องนมสวยเห็นปะ
นิสามณี
ไม่ใช่วาดใหม่เอาจาก reference นะ
แล้วเหมือนตรงไหนอะ
ปากเหมือนหนึ่งที่มีฟิลเลอร์ฉีดไม่เสร็จอะเห็นปะตาสองชั้นขนตานิดนึง
มัว